สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับตอเต้ยกับ วิถีชีวิต Channel เต้ยคิดบวกครับวันนี้ พาเพื่อนๆมาชมสวนลำไยครับที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้วครับผมมาชมสวนลำไยของพี่สันครับ ช่วงนี้เก็บผลผลิตไปแล้วมาดูว่าตอนนี้ จะเตรียมต้นเตรียมอะไรจะ ทำให้มีลูกในฤดูกาลหน้าแบบไหนครับเดี๋ยวเจอกับพี่สันครับ พี่สันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้มาเยี่ยมชมสวนพี่สันครับ
อ๋อ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ก็วันนี้ก็จะเตรียม เคลียร์ขยะ
อ๋อ
หลังจากเก็บเกี่ยวแล้วอะก็ต้องเคลียร์ เขาแต่งกิ่งอะไรเสร็จขยะมันเยอะอย่างเงี้ยเต็มเลยเราก็ต้องมาเคลียร์ขยะเพื่อที่จะ ราด ราดของปีใหม่อะปีถัดไปเนี่ย
อ๋อจะทำรุ่นใหม่
ใช่จะทำรุ่นใหม่
เตรียมต้น
ใช่เราก็ต้องเตรียมความพร้อมให้กับใบ
อ๋อ
เวลาเราพ่นสาเอยพ่นยา พ่นยาเนี่ยขยะพวกเนี้ยมันจะ เกะกะมาก
ครับ
ที่เคลียร์ออกแบบเนี้ย เพราะว่าทางช่วงแล้งเราจะคุมใบเอาไว้เพื่อให้ซับความชุ่มชื้นกับต้นไว้อะ
อ๋อครับแล้วเก็บผลผลิตแล้ว นานเท่าไหร่ครับถึงใบจะพร้อมที่ว่าจะราดสารตัวที่จะทำให้มีดอกอีกรอบหนึ่งอะ
อ๋อ ก็ หลัง อันนี้เก็บ ถ้าพี่ราด1 มิถุนา ก็จะเก็บเกี่ยวประมาณ6 เดือน 20 วันอะถ้าเรานับไปนะ6 เดือน 20 วันเราได้เก็บ
จนคือลูกแก่แล้ว
ใช่ลูกแก่แล้ว
พร้อมเก็บ 6 เดือน20 วัน
แต่ปีที่แล้วก็เก็บ 21 ธันวา21 22 ธันวา
อ๋อ ครับ
ก็พอประมาณมกราพี่ก็เริ่ม พักต้นแป๊บเดียวหนึ่งแล้วพี่ก็ให้เขามาแต่
อืม
งกิ่งเลยอะ
พอใบพร้อมก็
ใบตอนเนี้ยยังไม่ได้สะสมอาหารเลยนะ แต่ว่าเราช่วงแล้งเราคุมขยะพวกนี้ไว้
อืมมันก็เลย
เขียวเขายังเขียวอยู่
ดีเลยใบดี
แต่เนี่ยพี่ปีที่แล้วพี่ใช้ขี้วัว
อ๋อครับ
มันก็เลยทำให้เขียวอยู่ตลอด เนี่ยเดินดูรอบๆแล้วแต่ช่วงนี้มันรก
ก็ใบอันนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์แล้วครับพร้อมน่าจะพร้อมมีลูกต่อละ
ใช่ แต่ทีเนี้ยพี่เดี๋ยวพี่ก็จะ เคลียร์ขยะเสร็จตัดหญ้าเสร็จอะไรเสร็จพี่ก็จะฉีดสะสมอาหาร
ครับ
สะสมตาดอกเลยแหละ
อืม
ปกติเราจะฉีดสะสมใบด้วยใช่ไหมล่ะ
ครับ
ทีเนี้ยใบเขา เขียวดีอะไรดีก็ไม่ต้องสะสมมาก อันนี้ธรรมชาติ
ใช่ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยใช่ไหมที่ว่าเอาขยะอะไรใส่โคนไว้ก่อนในช่วงหลังเก็บ
ใช่ ใส่ คือพอหลังจากเราแต่งกิ่งอะไรเสร็จเนี่ยเราปล่อยเลย
หมกไว้เลย
ให้หมกไว้เลยอ่ะ เดี๋ยวพอเราจะราดเราก็เตรียมมา
ในช่วง หน้าแล้งใช่ไหมช่วงหน้าแล้ง
ใช่หน้าแล้ง
มันก็จะต้องแบบ
ต้องซับความชุ่มชื้นไว้ให้เขาอะ
ครับครับ
ไม่งั้นโอ้โห คือดินมันแห้งมากอะเนาะ แล้ว
แล้วอย่างหน้าแล้งเนี่ยถ้ามันแล้งมากๆเนี่ยปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำไหมให้รดน้ำไหม
ก็ ส่วนมากนะ ส่วนมากไม่ค่อยได้ปล่อยเลย
อ๋อถ้าเอานี้หมกไว้นี่คือ
เป็นเอาเนี้ย คุม
อยู่สบายเลย
เออ ปล่อยเขา
โอ้
เดี๋ยวรอจนฝนมาก็
ถือว่าประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้อีกเยอะเลย
ประหยัด ปีที่แล้วไม่ค่อยได้รดน้ำมาก
อืม
เพราะว่า
ครับ
ฝนเขาตกเรื่อยๆ แล้วเป็นไงน้องกี้วันนี้มา
ครับมาเยี่ยมสวนพี่สันครับวันนี้
แล้ว <laughs> สวน
มาชมสวนพี่สันครับ
อ๋อนี่เนี่ยแหละจะทำลำไยต่อสัก2แปลงก่อน
อืม
ไอ้สวนที่รื้อไว้ที่จะปลูกกระท่อมนั้นก็ เดี๋ยวยังไม่ได้ไปเอาพันธุ์กระท่อมมาเลย
ครับ
งานมันเยอะ
แล้วต้นกระท่อมเนี่ยไปเอาพันธุ์จากไหนครับ
แต่พันธุ์อยู่ที่สวนของอาจารย์กัญญานู่นแต่ก็มีเพื่อนอีก
อืม
อยู่ใกล้ๆเนี่ย เขาก็แนะนำให้มา
ครับ
เหมือนกันว่า รับส่งใกล้ก็ดี ก็เลยว่า
จะลงสักเท่าไหร่ครับเอกระท่อมเนี่ย
พี่ว่าจะลงกระท่อมพืชกระท่อมเลยลง200ต้นไว้ก่อน
อืม
เพราะตอนนี้มันไม่มีพลังงานคน มันทำไม่ทัน
สัก 5-6 เดือนก็เก็บได้แล้วมั้งกระท่อมเนี่ยเนาะ ใช่ไหม
ก็พี่ดูนั่นก็ประมาณ8 เดือนมั้
8 เดือน
ง
8 เดือนก็เริ่มเก็บใบได้ละ
ใช่ ตอนนี้พี่ทำงานไม่ทันไง
ครับ
ก็เลยต้องทำเอาราดสารลำไยให้เสร็จก่อนแล้วก็จะไป ไถแปลงหนึ่งฝั่งหนึ่งไถไว้แล้วนะเมื่อกี้ไถเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อครับ ครับ
อันตรงนั้นเตรียมปลูกได้เลย
อืม
แต่ฝั่งเนี้ยพี่ทำงานไม่ทัน ก็เอาที ละฝั่งก่อนโอ้งานเยอะช่วง
ครับ
งานเยอะงานเยอะครับตอนนี้
เนี้ย <laughs> ยิ่งหน้าฝนเนี่ยงานเต็มเลย
กระท่อมเนี่ยตอนเนี้ยใบเขาซื้อกันเท่าไหร่
มัน ก็เขารับประกันราคา200
ราคา ต่อ1 โล
ต่อ1 โล
อืม
แต่ถ้าเรามีตลาดอื่นก็ไปขายได้ แต่ว่ามีเพื่อนของน้องเนี่ยเขาก็รับประกันราคาอยู่ใกล้ๆเนี่ยทุ่งกระบินนี่
อืม
อ๋อ
ไม่ต้องไปนู่นเลยนะกี้
ครับ ครับ
ทีเนี้ยพี่ว่าจะไปซื้อพันธุ์เขาอีก
แต่ว่าถ้าเกิดพี่ไม่มีตลาด <laughs> ผมมีตลาดอยู่นะใบกระท่อมเนี่ยราคาสูงด้วย
อ๋อ อ๋อ
น่าจะ ได้
ทีเนี้ย
พอสมควรอยู่
การขนส่งแบบไหนยังไงอะ
ก
เคอ็รี่ไปอย่างเงี้ยเหรอ
อย่างนั้นก็ได้ครับ
เออ
ไม่ใช่ปัญหา
ใช่ไหม
คือว่าขอให้มี ใบส่งให้เราตลอดอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ ก็ว่าจะ เดี๋ยว ทำเยอะทีเดียวไม่ได้
<laughs> มันต้อง
จะเป็นลมแล้วเนี่ย
คนไม่มีทำไม่มีกำลังคนเนาะ
คนไม่มีแล้วทีเนี้ยเรา ไม่อยากจ้างมากอ่ะจ้างกว่าจะได้ผลผลิตเธอเอ้ยค่าจ้างก็วันละ300เท่าไหร่ละ
ครับ อืม
นี่แหละ นี่ก็เคลียร์ได้เยอะแล้วเนี่ยนี่ประหยัดพลังงานไป
ครับ
แล้วพี่ลงทุนกับสวนลำไยปีเท่าไหร่
ฮะ ปีที่แล้วลงทุนแปลงเนี้ย100,000 กว่าบาท
แสนกว่า
100,000 กว่า แต่ว่าก็ได้อยู่ หักลบกบค่าใช้จ่ายแล้วก็เหลือประมาณ200,000 กว่าบาทปีที่แล้วนะ
อืมก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
ถามว่าปีหนึ่งมันก็เห็นเงินก้อนอยู่แหละแต่ว่า
ฤดูกาลหนึ่งก็ยัง เหลือ
มันก็อยู่กับยา เยอะ
แล้วราคาเป็นไงครับปีที่ผ่านมา
ราคาปีนี้28 บาทลงมา2 บาท
อืม
ปีแล้วได้30
ครับ
ก็ว่าน่าจะถูไถได้แต่ว่าเราไม่ได้จ้างคนงานทำกันเอง มันก็จะประหยัดค่าแรงงานไป
ใช่
แต่ว่า สารขึ้นยาขึ้นอาวุธขึ้นหมดเลยปุ๋ยเปยขึ้นไปหมดเลยอะ
สารแพงไหมครับ
สารปีนี้สารโซเดียมลูกละ1,350สารโพแทสก็โพแทสเซียมซื้อมา 2,200 บางร้านก็ 2,300 ถึง 2,400
ใช้เยอะไหมครับต่อต้น
โซเดียมก็สารขาวน่ะถังหนึ่ง25 โล
25 โลต่
คือถัง1,000 ลิตรนะ
อน้ำ1,000 ลิตร
ต่อน้ำ1,000 ลิตร
อ๋อครับ
ก็แต่ว่าสารสีชมพูโพแทสเซียมนั้นก็เราชั่งกิโลขึ้นทางใบเอา
อ๋อพ่น
พ่นทางใบก็ตามอัตราส่วนของเขาอะแต่พี่ก็อัตราสูตรพี่นี่แหละ <laughs>
เนี่ยแล้วอย่างลำไยเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใส่สารเลยมันออกไหมไม่ออก
ไม่ออก เพราะว่าให้ออกธรรมชาติไม่ออก
ไม่ออกเลย
ใช่
อืม
ต้องราดสารอย่างเดียว
ต้องใส่ อ๋อมันก็จะมาหนักไอ
แล้วโอ้โห หนักสาร
ตัวสารเนี่ยเนาะ
ใช่เฉพาะสารซื้อมาลูกซื้อมา10,000 กว่าแล้วเนี่ย
ครับ
ทั้งมันมี3ตัวเนาะมีสารสีชมพูสารขาวแล้วสารไทโอ บางคนก็เอาสารมะม่วง
อืม
สารแพคโคเพื่อที่จะมันออกดอกเร็วแต่พี่ไม่เคยใช้เพราะว่าแพคโคใส่มากต้นโทรม
ครับ
มันจะตายเพราะปกติพี่ไม่ค่อยใส่หรอก
แล้วการดูแลของใบ
การดูแลของใบตอนนี้ตั้งแต่หลังเก็บเกี่ยวแต่งกิ่งอะไรเสร็จนี่พี่ปล่อยธรรมชาตินะนี่
อ๋อครับ
อืมแต่ถือว่าใบสวยใบสวยมากเลยไม่
ยังไม่ได้อะไร ปล่อยเลยยังไม่ได้เพราะว่าเจอขี้วัวตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วปีนี้พี่ยังไม่ได้มาใส่เลยนะก็คือปล่อยเขายังเขียว
นี่เลย ครับถือว่าอุดมสมบูรณ์นะเนี่ยเนาะ
แล้วขี้วัวปกติเมื่อทำเมื่อก่อนๆนู้นเอาขี้ไก่ต้นเหลืองมากใบเหลืองโทรมเพราะขี้ไก่อัดเม็ดเนี่ยมันเหมือนกับว่าทำให้ดินแข็งกระด้างเหมือนเขาเรียกอะไรอะอาหารในขี้ไก่อะมันเค็มไปหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
ครับ ครับ
แต่ของขี้วัวเนี่ยเหมือนเขาช่วยบำรุงเรื่องทำให้ใบเขียว
อืม
ขี้วัวนะ
ขี้วัว
ตอนนี้ก็แนะนำให้เพื่อนเขาใช้ขี้วัวมาช่วยแหละต้นเขาโทรมมากเขาใช้แต่ขี้ไก่สังเกตดูดินนะสังเกตดูดินขี้วัวนี่มัน
อืม
จะซุยอ่ะ
ดินดีมาก
ดินมันดี
อ๋อ
เนี่ย
เนี่ยใช่
แล้วเราใบ
ไม่แข็งกระด้างไม่นั่นเนาะ
ใช่เนี่ย
อืมดินดีครับ
ครับ
ไส้เดือนจะเยอะนะ
ครับเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าเป็น
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเราเอาใบออกมากเนี่ยออกแบบเนี้ยกำลังดีเพราะว่าเขาให้เหลือแต่กิ่งอย่างเงี้ยกิ่งใหญ่ๆอะไรเราเก็บออกเลย
แบบ ให้เหลือไว้อย่างงี้ อืม ครับ
เพราะเวลาเราดึงสายพ่นยาเนี่ยมันจะ
ติด
ติด
ลำบากพ่นเองเลยครับหรือไง
เปลี่ยนกันพ่นนู่นพ่อบ้านตัดหญ้าอยู่
<chuckles> อ๋อครับ
เมื่อวานพี่ก็สะพายเครื่องตัดหญ้าช่วยกัน
อืม
ว่าจะหาเครื่องตัดหญ้าอีกฮะ
แต่ว่าไม่ได้จ้างใคร
แทบไม่จ้าง
มากมายเลย
ก็มีแม่มีน้องสาวมี
อ๋อช่วยกันทำในครอบครัวเลย
สี่เอาใช่สี่คน
โอ้ดีครับ
แปลงนู้นลาดเสร็จแล้วเหลือแต่ เปิดตาดอก
ทั้งหมดเท่าไหร่ครับของพี่ ที่ลำไย
ที่ลำไยอยู่นี่ก็ ฝั่งนู้น9นี้ ประมาณ15 ไร่มั้ง
15 ไร่15 ไร่ปีหนึ่งก็อยู่เราเท่าไหร่ครับกี่แสน ถึงล้านไหม
เกือบ
เกือบล้าน
แต่หาค่าใช้จ่ายแล้วก็
ก็ยังเหลือ
200,000 กว่า
ปีกำไรปีละ200,000 กว่าบาท
ใช่มันก็ยังพอเห็นเงินก้อนอยู่นะแต่ว่า แต่กลางปีระยะที่เราลงทุนเนี่ยเราต้องหาพืชอื่นอย่างแปลงเปล่าที่พี่จะปลูกกระท่อมบ้างปลูกสวนผสมอะไรไปผักเผือกเราสามารถปลูกได้คือระยะที่
ใช่ใช่ อืม ใช่ ต้อง
กระท่อมจะเก็บเนี่ยเราก็ปลูกพืชผัก
ใช่ใช่ต้องมีรายวันรายสัปดาห์รายเดือนต้องมีอย่างนี้ถึงจะอยู่ได้อันนี้รายปีอันนี้รายปีก็เป็นประจำของเขาอยู่แล้ว
อะไรไปน่ะ โอ้โห อันนี้รายปีนะเนี่ย ใช่ลำไย ใช่ลำไยรายปีปีหนึ่งหนึ่งครั้ง พักประมาณ 2 ถึง 3 เดือนพักร่างกายนะ
หากระท่อมมาปลูกเป็นรายได้เสริมไปอีก
ก็เป็นรายได้เสริมไป เผลอบางทีอาจ
อาจจะเป็นรายได้หลักก็ได้ไม่แน่ <laughs> เนาะแต่ก่อน
หลักก็ได้เราก็ไม่รู้เนาะ
ตอนนี้มัน ใหญ่แล้วตลาดกระท่อม ครับ
นั่นแหละพี่ก็จะทำนั่นแหละตรงเนี้ย
พาน้องชมหน่อย
นู่น ไปดูโน่นแม่น้อง น่ามาอยู่ไหมแถวเนี้ย
น่าอยู่ครับ
ฮะ <laughs>
น่าอยู่ครับธรรมชาติ
ธรรมชาติดีตอนเย็นๆนู่นฝั่งนู้นติดเขา อัน บรรยากาศดีน่ะเย็นๆมา นั่นแหละ ก็ว่าทำกองไว้แล้วก็จะใช้ผ่านรถไถดันออกเคลียร์ไปนู่น
อืม
กิ่งไม้กิ่งพวกลำไยน่ะมันก็นานผุเหมือนกันแต่ถ้าผุเขาก็เป็นเขาย่อยสลายได้มันก็เป็นปุ๋ยไปอีก
ใช่ เอา เอาไปทำฟืนครับ
ทำฟืน กิ่งใหญ่ไปทำฟืนด้วยนั่นก็เก็บ แต่ไม่มีเวลาเผานี่น้อง <laughs> โน่นคุณยาย ยาย เพื่อนมาเยี่ยมสวน เฮ้ นี่แหละช่วยกันอย่างนี้แหละ คนหนึ่งตัดหญ้าฝั่งโน้นอยู่นี่
อืม
เฮ้ย นี่น้องสาว
สวัสดีครับยายสวัสดีครับ
<laughs> น้องสาว น้องสาวโสดอยู่ ยังโสดนะเนี่ย <laughs> โสดไปหมด
นะครับคุณยายกำลัง
นี่แหละ
<laughs>
<laughs>
นี่
ใบลำไย
เอาใบลำไยออกจากโคนครับเตรียม <laughs> เตรียมต้นไว้
เนี่ยยาย
เตรียมต้นไว้
แถวนี้ไม่ต้องเอาออกเยอะแม่เดี๋ยวตัดหญ้า เอาไว้คุมหน้าดินหน่อยๆ อืม
นี่ครับก่อนที่จะราดสารเร่งให้ออกดอกก็ต้องทำโคน
ต้อง ใช่ทำโคนให้มันสะอาด
เอาใบออกจากโคนก่อน
ทำสารเดี๋ยวสารมันจะไม่ถึงดิน
ใช่
แต่ช่วงหน้าแล้งก็เอาใบหมกไว้ให้เก็บความชุ่มชื้น
ถ้าใบ
ของน้ำจะได้ไม่ต้องรดน้ำบ่อย
ใช่ ใช่
ครับประหยัดค่าใช้จ่ายในการรดน้ำอีก
ไม่ ไม่ได้รดน้ำเลยตั้งแต่หลังแต่งกิ่งลงมาแล้วอะ
อืม
ก็ปล่อยเขาอย่างนี้แหละ
พอดีฝนมันตกแรงดีนะฝน
เพื่อนยังมาบอกโอ้ยใบยังเขียวอยู่เนี่ย
ครับใบสวยมากครับ
ถ้าฝนไม่ตกแรงนี่ตกหนักเหมือนกันแหละเนี่ย แก๊สท่อก็ยังทำไม่เสร็จ
อืม
อืม
ว่างก็ซ่อมท่อมั่งอะไรมั่ง
อืม
นี่แหละพี่ก็ซ่อมท่อไปซ่อมแปลงนู้นก็ยังไม่แล้วหรอก
อ่ะ
งานเยอะ
แปลงนี้ใช่ไหมครับที่จะลงกระท่อม
ใช่ แต่ทีนี้ทำไม่ทันเลยตอนเนี้ย
อ๋อ
ทุนก็ไม่มี
ไม่มีคน <laughs>
อ๋ออันนี้คือเอาลำไยออกเหรอครับ
ใช่ที่เอาลำไยออก
เอาลำไยออกไปแล้ว อ๋อ
ก็เลยบอกให้น้องกี้ปลูกทุเรียนนำร่องไปก่อนเอากระท่อมทุเรียน
<laughs> ลงทุเรียนก่อนเนาะ
คือผสมผสานไปก่อนตอนเนี้ย เพราะว่า ถ้าปลูกก็
ถ้าปลูกทุเรียนก็หลายปีหน่อยกว่าจะมีผลแต่ถ้าปลูกกระท่อมก็ไม่ถึงปี
ใช่ ก็ไม่ถึงปี
แล้วเก็บได้
เราก็เก็บได้อันไหนที่เก็บได้เงินเร็วเราก็ทำ
แต่ผมว่า ปลูกทุเรียนด้วยปลูกกระท่อมด้วย
แจ๋วเลยครับ
ใช่ไหม
ใช่เพราะมันร่องระยะร่องมันห่าง
ทุเรียนก็รอ รอเวลาไปให้มันโตแต่ว่ากระท่อมเราก็เก็บไปเก็บผลผลิตไป
อืม ใช่ ก็นั่นแหละก็เลยว่าจะเนี่ย เหลือฝั่งนี้ยังไม่ทันได้ไถ
อืม
ทำงานไม่ทัน คนพนักงานก็จะสลบแล้ว <laughs>
<laughs> ต้องรับพนักงานเพิ่ม
เออ
<laughs>
ค่าใช้จ่ายก็สูงเหมือนกันนะ
รับพนักงานเพิ่มเลย
ในสวนลำไยในค่าใช้จ่ายสูงอะ
คน
ครับ
สูงครับสูง
งานก็สาวเหลือน้อยแล้วเนี่ย
มีแต่สาวเหลือน้อยละ
อืมสาวเหลือน้อยแล้วเนาะ
เออ
สาวเหลือน้อยแล
<laughs>
เดี๋ยวพอราดออกดอกอะไรเสร็จแล้วก็ต้องมาแต่งแขนงที่มันไม่สวยไม่งามลงเอาให้เหลือแบบ
้ว
ครับ
ช่อดีๆไว้นั่น
อืม
มันจะ ลำไยคือล่ำไรไง
อืม
อยู่เรื่อยอยู่อย่างนั้นน่ะ
หลายหลายกระบวนการหลายขั้นตอน
อันนี้สายพันธุ์อะไรครับลำไย
สายพันธุ์อีดอ
อีดอใช่ไหม
อีดอ
อีดอ
อ่า
อืมส่วนมากจะพันธุ์สายพันธุ์อีดอ พันธุ์สีชมพูมันเขาลงเขาไม่เอาไปแล้วมีต้นหนึ่งนะ
อ๋อ
เพราะว่า
สีชมพูมันเล็กมันเล็ก
มันกรอบ
อืม
เขาจะไป
ไม่ค่อยซื้อ
แล้วที่ว่าฮิตสายพันธุ์ที่ว่า ไอ้พันธุ์โฉนดพันธุ์
อ๋อพัน <laughs> สายพันธุ์
มันกระโดด
ก็
กินโฉนด <laughs> กินพอทอห้า
อืม
<laughs> นี่แหละที่สายพันธุ์เนี้ยมันถ้าเราไม่มีทุนอ่ะ มันก็ต้องเอา
ครับ
อย่างเงี้ยไปกู้ไปอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืมอืมเอาไป <laughs> ไปกินสายพันธุ์โฉนดเหรอ
เออเขาเรียกสายพันธุ์โฉนด
เอาโฉนดไปไว้ก่อนเอาเงินมาลงทุนก่อน
แล้วก็เอาเงินมาลงทุนถ้าปีไหนลงเขา
อ๋อ ถึงได้เรียกว่าสายพันธุ์โฉนดใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เรียกว่าสายพันธุ์โฉนด
ปีไหนลงก็ให้เงินเยอะก็รอดไปหน่อย
อืม
อืมแต่ปีนี้ลงปล่อยเงินน้อย
อืม
ไม่เหมือนเมื่อก่อนๆอุ้ยคนสวนอยากได้แสนสองแสนนี่รอด
ไปเอาที่ลงได้เลย
ใช่ ลงก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าบางทีบางสวนน่ะ
ราคา
คือบางสวนทำไม่ได้บางสวนก็เอาเงินไปทางอื่น
อืม
ไม่ลงให้เขา
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยพอเขามาเก็บจริงๆแล้วมันไม่ได้ตามเป้าเขาไง
ไม่ได้ผลไม่ได้กำไร
แล้วสวนที่ดีๆก็พลอยเสียไปด้วย
ใช่ใช่
นี่แหละก็เหมือนเนี่ยสวนของเราเนี่ยทำได้แต่ว่า เขาก็
สวนอื่นก็ทำไม่ได้
ปล่อย ทำไม่ได้แล้วเขาก็
แล้วก็เลยเหมารวมไปเลยว่า
จ่ายเงินน้อยเงี้ย เออ
ไม่ได้ตามเป้า
ไม่ได้ตามเป้านั่นแหละ ก็เลย
อย่างนี้เก็บก็เก็บ ส่งออกจีนใช่ไหมส่งออกต่างประเทศ
ใช่ ถ้า ทำผิวได้ สำหรับลงนะ แต่สำหรับลงทำผิวสวยอะไรได้ก็ไปจีนถ้าผิวไม่ดีก็ไปอินโดมันจะมีสองทางที่เขาไป
อืม อ๋อครับ
การตลาดเขานะแต่ว่ามีเพื่อนเขาบอกว่าเพื่อนจะไม่ปีหน้าจะไม่ทำเข้าลง ทำขายเป็นให้เมืองไทยเราเนี่ยตามปุ๊กเพราะพ่อค้าแม่ค้าเยอะ
อืม
คือทำขายแบบกิโลไม่แตกต่างกับลงอ่ะแล้วไม่ต้องทำสีผิวด้วย
ความจริง ส่วนใหญ่ไงเขาจะทำไปลงหมดไง
อืม
แล้วในประเทศเนี่ยก็บางทีก็ไม่ค่อยได้มี
ใช่
ขายนะ
นั่นแหละ
มองดูลำไยตามท้องตลาดเนี่ยบางทีแทบไม่มีนะ เพราะว่าเขาทำส่งออกเลย
ใช่
มันประหยัดค่าใช้จ่ายประหยัดอะไรเยอะเลย
ถ้าไม่ทำเข้าลงตอนเก็บก็ลำบาก
อืม
เราไม่มีคนงานเลยนะ
ใช่ใช่แล้วถ้ามันจำนวนเยอะมาตูมเดียวมันก็ขายไม่ทันอีกในประเทศใช่ไหมก็ต้องเอา
โอ้โห ไม่ทันหรอก มันก็ต้องเอาลงมั่งเอาทำตัวเองมั่งอย่างนี้นะ
ไปลงนั่นแหละ ใช่ใช่ต้อง
แต่ถ้าเกิดทำขายแบบนั้นเราก็ทำเป็นทีละ
สองทางแหละ
ทีละ step เอา
มันขาย ถ้ามันขายได้เยอะเหมือนไปลงมันก็ทำได้
อืม ก็เลย นี่แหละคนสวนกี้
เนี่ยยอด
<laughs>
เออ คนสวนเหนื่อยทุกปีแหละได้พักอยู่ประมาณ2-3 เดือน
ใช่ครับ
มาเมื่อ น้องก็ขายของอะไรปิดแล้ว
ครับวันนี้พามาชมสวนลำไยก็อยากให้เพื่อนๆได้ดูครับว่าชาวสวนลำไยเขามีวิธีการยังไงในการทำลำไยในแต่ละปีครับก็
อืม
บางคนก็ไม่รู้หรอกได้กินผลมัน ว่ามันหวานมันสวยอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่า
ไม่รู้หรอก คือไม่รู้ว่า การผลิตยังไงใช่ไหม
วิถีชีวิตในขั้นตอนการผลิตกระบวนการที่เขาทำเนี่ยเขาทำแบบไหนเขาเริ่มจากอะไร
อืม อืม
เราถึงกว่าจะเป็นผลให้เราได้ชิมได้ทานกันในทุกปี มันก็ไม่ได้ง่ายนะครับ
อืม
ก็
ก็มาติดตามดูเรื่อยๆก่อน
ติดตามเดี๋ยวจะติดตามจนมีผลออกมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชิม
อ่า
ใครอยากชิมก็เดี๋ยวต่อเต้ยจะเอาไปฝาก นะครับ
อืม ได้ มาเก็บจากสวนสดๆเลยตอนนั้นน่ะ
เนี่ยครับ ใช่เดี๋ยวมาเก็บจากสวนพี่สัน <laughs> สดๆเลยเอาไปฝากเพื่อนๆ FC เนาะ เมื่อกี้
ก็สวนนี้ประมาณธันวานะ
เดือนธันวาเดี๋ยวเรามาใหม่
อืม
มาเอา ลำไยไปแจกเพื่อนๆ FC ดีกว่า เนาะ
อืม
ตอนนี้กำลังเตรียมต้นอยู่ราดสารก็อีกประมาณเดือน2เดือนก็ออกดอกใช่ไหม
ยัง อ่า ถ้าราดมิถุนาก็จะออกดอกประมา
สิงหา
ณสิงหาเริ่มดอกก็เริ่มจะเริ่มบานแล้วล่ะ
อืม กันยาตุลาพฤศจิกา4 เดือนใช่ไหมถึงจะสุก
ก็ ถ้านับจากราดไปก็ เดือนธันวา6 เดือนอ่ะ6 เดือนกับ 20 วัน
โอ้ 6 เดือน 6 3
180
180
18 180
วัน 200 กว่าวัน
อืมโอ้
6 เดือนกับ20 วัน180 200 วัน
ก็คือหมุนเวียนไปแต่ละปีเนี่ย ใช่ไหมราดสารเสร็จมีดอกเก็บลูกแล้วก็พักต้น
ใช่
แล้วก็ราดสารใหม่
ใช่
อืม
มันจะวนอยู่อย่างเงี้ย
วนไป ในแต่ละปี
ก็เลยว่าเดี๋ยวอยากจะลองปลูกทุเรียนดูก็จะศึกษาเรื่องทุเรียนด้วยเหมือนกัน
ครับ
ทำหลายๆพืช ทำทุเรียนก็เก่งทุเรียนทำลำไยก็เก่งลำไยอยู่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวทำกระท่อมก็จะเก่งกระท่อม
อืม มันก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> เรียนดูรู้ถูกรู้ผิดไปด
เออู
ครับ ก็เดี๋ยวประมาณอีก2-3 วันครับ ครับ
เนี่ยก็
ลงทุเรียนคู่ฮะลงทุเรียนคู่ลงกระท่อมด้วย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
ใช่
ลงกระท่อมกระท่อมโตเร็วกว่าทุเรียนอยู่แล้ว
นั่นน่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่
ฮะ
โตเร็ว
เก็บเกี่ยวได้
แป๊บเดียว
วันนั้นพี่ ลองซื้อต้นพันธุ์มาปลูกเท่านี้โตเท่านี้แล้วเนี่ย
อืม
ปลูก
อืมไวครับ
ไวครับ
ต้นเม็ดนะ ไม่ใช่ต้นตอนนะ หลังบ้านอะลองปลูกดู
เดี๋ยววันนี้มาเยี่ยมสวนพี่สันแล้วก็อยากให้พี่สันฝาก อะไรกับเพื่อนๆเกี่ยวกับ ใครอยากจะหันมาทำการเกษตรปลูกลำไยหรือปลูกทุเรียนอะไรพี่สันมีข้อคิดอะไรฝากเพื่อนๆหนะครับ
อ๋อ พี่ก็ขอฝากเพื่อนๆที่อยากจะปลูกลำไยหรือทุเรียนหรือกระท่อมน่ะเราก็สามารถ ปลูกได้เลยแต่ เราก็ค่อยเรียนรู้เอาเรียนรู้กับการที่ว่าเราจะเริ่มต้นยังไงการปลูกแต่จริงๆแล้วใน YouTube อะมีเขาเรียกอะไรอะ ม
มีข้อมูลี
ข้อมูลเยอะแยะเลยในนั้น จริงๆพี่ไม่ได้เก่งเรื่องลำไยนะ พี่เป็นแม่ค้านะ
ครับ
พี่ไม่เคยรู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไรแต่พี่ก็ค่อยศึกษาเอา
อืม
เราสามารถศึกษาได้ตั้งแต่ เอาต้นมาปลูก คือดูแลเขายังไงให้เขาแบบ งามอ่ะ
ไม่รู้อะไรตรงไหนไป search ดู
ไม่รู้เลยไม่เคยรู้เรื่องเลย
ใช่ไหม ไม่รู้อะไรตรงไหนไป search เอา
เฮ้อไป search เอาพี่ไป
search เอาข้อมูลเอา
นั่นแหละถามเพื่อนมั่งที่เขาแบบเก่งเก่งกว่าเราเนี่ยก็ไปถามเขา
อืม
ราดยังไงแบบไหนปลูกยังไงพี่ยังไม่เคยแต่ต้นเนี้ยพ่อกับแม่แกปลูกไว้
ครับอืมก็เลยทำต่อเนื่องมาเลย
พี่เข้ามาทำ ก็นั่นแหละ ถ้าเพื่อนๆอยาก มีรายได้เป็นปีอ่ะ ก็ทำได้เลยไม่ยาก ค่อยศึกษา
ลำไยนี่ปลูกตั้งแต่ปลูกเนี่ยประมาณกี่ปีถึงมีลูก
3 ตั้งแต่เริ่มปลูก
ครับ
3 ปี ปีที่3เราก็เริ่มราดได้แล้ว
อ๋อเริ่มเอาลูกได้แล้ว
ราด4 ปีน่ะต้นประมาณนี้เราก็ราดได้ แต่อันนี้เป็นต้นแต่งออกนะ
ต้นนี้ก็คือสามารถมีลูกได้แล้ว
ได้
มีได้แต่ว่ามันจะรับ
แต่เขาจะรับน้ำหนักลูกของเขาได้ขนาดไหน
ก็ ก็จะ ได้ตามเล็กตามใหญ่ต้นเล็กก็จะได้น้อยต้นใหญ่ก็จะได้มากใช่ไหม
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อืม
นั่นแหละ ไม่ยากหรอกเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากคิดแต่ขอให้มีใจรักในการเกษตร
ครับ
ไม่ใช่ว่าอยากปลูกก็จะปลูก
<chuckles>
มันไม่ได้ผลหรอกนะ
ใช่
ปลูก คือ คติของพี่เนาะ รักที่จะคือเราต้นไม้เนี่ยมีชีวิตนะ
ใช่ครับ
คุยกับเขา
อืม
เวลาพี่ราด <laughs> พี่ราดเสร็จแล้ว ออกดีๆนะ
เออ
ใบสวยๆนะคือจะเหมือนต่างคนต่างให้กำลังใจกันอะ
นี่ ถ้า อืม
จริงนะ
ครับ
ใช่
นี่เป็นพี่บางทีเขาจะว่าบ้าหรือเปล่าไม่ได้บ้าหรอกนะแต่เขามีชีวิตเนี่ยเขาสามารถที่จะ
ครับ อืม
เขาไม่ตายไงถ้าเกิดเขาตายนะคือต้องเผาแล้วล่ะเนาะ
ครับ
<laughs> นี่พี่เป็น
นี่ นี่ครับพี่สันเป็นอีกคนหนึ่งที่คิดบวก
ใช่ใช่พลังบวก
<chuckles> คิดบวกมีพลังบวก
100%เลยครับ
<laughs> พี่
ในตัวเอง100%เลย
พี่เป็น <laughs>
นี่ต้นไม้มีชีวิตครับ
อ่าใช่
ม
ใช่ไหมี บางคนปลูกก็แค่ต้นไม้ใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้
ทำอะไรก็ได้ทำจะใส่ปุ๋ยใส่อะไรเท่าไหร่ก็ได้อยากให้มีลูกเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไป
อ่า
ไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่
เราต้องปริมาณเหมือนเรากินข้าวถ้าเกิดเรากินน้ำกินข้าวเกินอ่ะเป็นไงพุง
มันไม่ใช่ อืม ครับ อืม
อึดอัดไหมอ่ะ
นั่นเราต้องใส่ใจถึงขนาดนั้นนะ
เราต้ องใส่ใจนะ ไม่ใช่ว่าโอ้โหสักแต่ว่าเป็นดอกเฮ้ยเราต้องมาดูว่าเอ้ยมีแมลงไหมต้องอะไรเงี้ย
นี่ อืม ครับก็ถือว่านี่ครับทำอะไรถ้าทำด้วยใจแล้วเดี๋ยวความสำเร็จก็มาเอง
นี่แหละ ใช่
ใช่ไหมครับ
ขอให้มีใจรัก ขอให้ตั้งใจกับการดูแลเขาเนี่ย คือพูดคุยกับเขาเนี่ย
ครับ
เขาก็มีกำลังใจเราก็มีกำลังใจ
อืมครับผม
พร้อมที่จะ โตไปด้วยกันแล้วได้ขายไปด้วยกันนี่แหละ นั่นนี่คือความคิด
เรารอดเขาก็รอด
เรารอดเขาก็รอด
<chuckles>
ดูแลยังไงให้เขารอด
อืม
ถ้าเขาไม่รอดเราก็ไม่รอด <laughs>
<chuckles> ครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆนะครับใครอยากติดตามการทำสวนลำไยเดี๋ยวต่อเต้ยจะพามา
อืม
ดูเรื่อยๆครับ เดี๋ยวราดสารเสร็จแล้วดอกเป็นยังไง จนติดลูกดกแบบไหนจนได้เก็บเอาไปฝาก
อืม
FC ต่อเต้ยแล้วครับ
อืม
สำหรับวันนี้รายการ วิถีชีวิต Channel ของต่อเต้ยคิดบวกครับ ก็พามา
เราต้องคิดบวก <laughs>
ได้สาระความรู้เดี๋ยวพี่สันคิดบวกหน่อยคิดบวก <chuckles> ครับพามาดูการทำสวนลำไยถือว่าให้ความรู้เพื่อนไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็มาได้เจอพี่สันถือว่าเป็นคนที่มีพลังบวกในตัวเอง
เราต้องคิดบวกด้วยกัน <laughs>
อย่างแท้จริงเลยครับนี่
ใช่ใช่
สามารถคุยกับต้นไม้
เราต้องคุยกับต้นไม้
เอาใจเขาใส่ใจเราด้วย
ถูกต้องเลย
ต้นไม้ก็มีชีวิตเหมือนกัน
ใช่
ก็ เอาแนวคิดดีๆไปใช้ในชีวิต ของเพื่อนๆนะครับแล้ว
ไม่ คือไม่ต้องกลัวเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะ
ใช่ ครับ
ถ้าขอให้มีใจรัก
ใช่รักในสิ่งที่ทำทุกสิ่งที่เราทำอยู่ถ้าเรามีใจรักในสิ่งนั้นเดี๋ยวความสำเร็จมันก็จะเข้ามาหาเราเองครับผม
ใช่ อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe นะครับช่องวิถีชีวิต Channel ต่อเต้ยคิดบวกครับเจอกันทุกคลิปครับมีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย